สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน มาพบกับช่องตะวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ เป็น อี พี ที่หนึ่ง บทเรียนที่หนึ่ง ของงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกแปด นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเลขดับล้วนๆ เลขดับบน เลขดับล่างนะครับ หวังว่าในงวดที่ผ่านมาทุกท่านคงโชคดีกันนะครับ สำหรับสไลด์แรกเป็นเลขดับหลักร้อยบน และเลขดับหลักสิบบน ของแอดจีรนันท์ ในงวดที่ผ่านมาให้สามดับที่หลักร้อยบน และให้ห้าดับที่หลักสิบบน ดับผ่านนะครับ สลากออกหกแปดเจ็ด แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง สถิติย้อนหลัง ดับหลักร้อยและหลักสิบบนหลุดไปอย่างละสี่งวด สำหรับวันนี้แอดจีรนันท์ ให้สี่ให้สี่ดับร้อยบน และให้เจ็ดให้เจ็ด ดับสิบบนเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับหลักสิบบน เป็นสูตรที่สอง ของแอดจีรนันท์ ในงวดที่ผ่านมาให้ศูนย์ดับที่หลักสิบบน แปดมาอยู่สิบบนสามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับสิบบนหลุดไปห้างวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดจีรนันท์ ให้สี่ให้สี่ดับที่หลักสิบบนเท่านั้น หลังจากนั้นมาดูเลขดับหลักสิบบนอีกหนึ่งสูตร เป็นสูตรที่สามของแอดจีรนันท์ ในงวดที่ผ่านมาให้แปดดับสิบบน แปดมาอยู่สิบบนดับหลุดไปนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง ดับสิบบนหลุดไปสองงวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดจีรนันท์ ให้สามให้สามดับที่หลักสิบบนเท่านั้น หลังจากนั้นมาดูเลขดับสิบบนอีกหนึ่งสูตรนะครับ ซึ่งเป็นสูตรของแอดใบแดง งวดที่ผ่านมาให้หกดับสิบบน หกมาอยู่หลักร้อยบนสามารถดับผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังหกปีที่ผ่านมา ดับสิบบนหลุดไปสี่งวดนะครับ หลุดไปสี่งวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดใบแดง ให้หกให้หกดับที่หลักสิบบนเท่านั้น หลังจากนั้นก็มาดูเลขดับบนทุกหลักนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับบนของดูดีๆก็มีโชค จะให้เลขดับบนมา ส่วนเลขที่อยู่ด้านข้างก็จะเป็นเลขเด่นบนนะครับ งวดที่ผ่านมาให้สี่ดับบนสามารถดับผ่าน ส่วนเลขเด่นบนหลุดไปนะครับ สำหรับวันนี้ดูดีๆก็มีโชค ให้เจ็ดให้เจ็ดดับบนทุกหลัก ส่วนเลขเด่นบนสี่ตัว ก็จะมีเลขเด่น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับ หลังจากนั้นก็มาดูเลขดับบนทุกหลัก ซึ่งเป็นเลขดับบนของเลขดับชุดเด็ด งวดที่ผ่านมาให้หนึ่งดับบน สามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับบนผ่านมาแล้วทั้งหมดสี่งวดติดด้วยกัน ดับผ่านมาแล้วสี่งวดติด สำหรับวันนี้เลขดับชุดเด็ด ให้ศูนย์ให้ศูนย์ดับบนทุกหลัก หลังจากนั้นก็มาดูเลขดับล่างทุกหลัก ซึ่งเป็นเลขดับล่างของเลขดับชุดเด็ด งวดที่ผ่านมาให้สองดับล่าง สลักออกสามหก สามารถดับล่างผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังสี่งวดที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไปสองงวด ดับผ่านได้สองงวด สำหรับงวดนี้ให้ศูนย์ให้ศูนย์ดับล่างทุกหลัก หลังจากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักนะครับ เป็นเลขดับล่าง ดาวคัดดิจิตนะครับ ของ แอดฟรีดอม ในงวดที่ผ่านมาให้ศูนย์ดับล่างทุกหลัก สามารถดับล่างผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง ปีกว่าๆนะครับ ดับล่างหลุดไปสี่งวดด้วยกัน ปีที่ผ่านมาหลุดไปสองงวด ปีนี้หลุดไปสองงวด สำหรับวันนี้แอดฟรีดอม ให้ศูนย์ให้ศูนย์ดับล่างทุกหลักนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลัก ซึ่งเป็นเลขดับล่างของแอดสมุดบันทึก ในงวดที่ผ่านมา ให้เจ็ดดับล่างสามารถดับล่างผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง ดับล่างหลุดไปสามงวดด้วยกัน ส่วนที่เหลือก็สามารถดับล่างผ่าน สำหรับวันนี้แอดสมุดบันทึก ให้สามให้สามดับล่างทุกหลักนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลัก ซึ่งเป็นเลขดับล่าง ของแอด อาร์ เจ ลาจูอิสลามนะครับ ดาวคัดดิจิต แอดนำสถิติมาให้ดูเพียงหนึ่งงวด งวดที่ผ่านมาให้สองดับล่าง สามารถดับล่างผ่าน สำหรับวันนี้แอด อาร์ เจ ราจูอิสลาม ให้สองให้สองดับล่างทุกหลัก สองไม่น่ามาล่างนะครับ หลังจากนั้นมาดูการเจาะเลขดับสองตัวบน เลขดับสองตัวล่าง ดับคู่บนดับคู่ล่างตรงๆนะครับสิบชุดด้วยกัน ของอาจารย์เก้าหมวกขาว ในงวดที่ผ่านมาสามารถดับผ่านได้ทั้งบนและล่าง แต่ถ้าเราดูตามสถิติย้อนหลัง ดับบนดับล่างผ่านมาแล้วทั้งหมดห้างวดติดด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์เก้าหมวกขาวให้ดับคู่ตรงบนสิบชุดมีเลขดับ เก้าศูนย์ ศูนย์สาม หนึ่งหก สองเก้า สามสอง สี่ห้า ห้าแปด หกหนึ่ง เจ็ดสี่ แปดเจ็ดนะครับ ส่วนการเจาะเลขดับสองตัวล่างมีเลขดับ สี่ห้า ห้าสี่ หกสาม เจ็ดสอง แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า หนึ่งแปด สองเจ็ด สามหก เป็นดับแต้มล่างแต้มเก้านะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับล่างเลขดับขาดล่างของแอดนานา พร้อมทั้งให้ชุดเต็มล่างมาทั้งหมดยี่สิบห้าชุดด้วยกันนะครับ ถ้าดูสามงวดที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไปหนึ่งงวด ดับล่างผ่านได้สองงวดนะครับ แล้วก็ให้เข้าชุดเต็มล่างหนึ่งงวด หลุดไปสองงวด งวดล่าสุดก็หลุดไปนะครับ สำหรับงวดนี้แอดนานา ให้เก้าให้เก้าดับล่างทุกหลัก ให้เก้าดับขาดล่างไม่น่ามาล่าง ส่วนชุดเต็มล่างของแอดนานายี่สิบห้าชุด ก็มี ชุดเด่นสองตัวล่าง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า จนถึงสุดท้าย หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า นะครับ สำหรับคลิปเลขดับ อี พี แรกก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ชอบคลิปนี้ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากสมัครเป็นสมาชิก ฝาก Super Thanks ด้วยนะครับ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ